สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูสาลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสาลี่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับข้าวมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ข้าวจัดเป็นอาหารหมู่คาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งให้สารอาหารได้แก่ การเจริญเติบโตและพลังงานนะคะ และยังมีวิตามินที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราด้วยค่ะ ประโยชน์ของข้าวมีเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆอย่าลืมรับประทานข้าวด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รับประทานข้าว ผลก็คือเด็กก็จะมีร่างกายที่ไม่เจริญเติบโตตามวัย ผอม แห้ง และที่สำคัญป่วยเป็นโรคง่ายด้วยค่ะ ประโยชน์ของข้าวนะคะ มีเยอะแยะมากมาย ข้าวยังสามารถนำไปแปรรูปได้อีก ทั้งอาหารและก็ของหวานด้วยค่ะ เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม ข้าวหลามค่ะ และที่สำคัญ ข้าวเหนียวมะม่วงที่เด็กๆอาจจะชอบทานนะคะ และยังมีอาหารอีกเยอะแยะเลยที่ทำมาจากข้าว เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าในมื้ออาหารของเราวันนี้มีข้าวเป็นส่วนประกอบไหม วันนี้นะคะ คุณครูนะอยากจะเชิญชวนให้เด็กๆรับประทานข้าวกัน ถ้าบ้านไหนทำข้าวอะไร หรืออาหารอะไรที่เกี่ยวกับข้าว อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ วันนี้ครูสาลี่พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ